มาถึงอีกหนึ่งหนุ่ม Nadech ค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อเหลือเกิน มากมาย เฮ้ย เดี๋ยว นี่พวกเธอเมื่อกี้เป็นแฟนคลับบอยไม่ใช่เหรอ แล้วพอ Nadech มาทำไมเธอกรี๊ดด้วยอ่ะ เอา Nadech เปลี่ยนเป็น Nadech แล้วเหรอ อุ้ยพวกนี้โลเลมาก ไม่ได้รักใครรักจริงเลยพอ Nadech มา Nadech ด้วยอย่างนี้ โอ้ด้านบนเป็นป้ายผ้านะดง Nadech โอ้โห
อ่า
นี่ถ้า Nadech สมัครสสนี่ก็ได้แล้วนะจริงๆอ่ะ หล่อมาก Nadech มีโฆษณายี่สิบกว่าตัวยี่สิบเท่าไหร่อ่ะ
เออ
นับมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
ตอนนี้พี่เอเนี่ยถ่ายอีกตัวหนึ่งอยู่นะ
อ่าใช่ครับผม
เออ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 เยอะมากเหลืออย่างเดียวที่
<laughs> ครับ
Nadech ยังไม่ได้โฆษณาคือผ้าอนามัยนะคะ
อ่า
ซึ่งคิดว่าต้องมีเร็วๆนี้แล้วล่ะ
ทำไมรู้ไหมทำไมถึงอยากโฆษณาผ้าอนามัยรู้ไหม
ทำไมทำไม
ชอบผู้หญิงมีปีก
ไอ้ทะลึ่ง
เราชอบผู้หญิงซึมซับเร็วอ่ะ
โอเคงั้นเราแชร์กันได้
อ่ะต่อไปเรียกพี่ว่าวิสเปอร์แล้วกันนะ
อ่ะ โอเค
ยอมเป็นชื่อผ้าอนามัยเลยวะเฮ้ย
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้า
อ่ะ ละครของ Nadech
ครับ
ก็คือเรื่องเกมร้ายเกมรัก
เกมร้ายเกมรักครับผม
ก่อนที่จะคุยกับเขาชมเรื่องของเขาเลยก่อนเลยดีกว่าเชิญชมวี
อืม
ที อาร์ ค่ะ
ครับผม
สายชนเนี่ยได้ผ่านการแย่งธงแล้วสายชนเนี่ยโตเป็นหนุ่มเต็มตัว
แต่ผู้หญิงคนนี้ถูกพามาที่เกาะมีนนะป้านั่นหมายความว่าเกาะเลือกที่จะให้พวกเราช่วยเธอ
เราจะปล่อยให้เด็กคนนี้ตายไปต่อหน้าต่อตาเราได้ยังไง
ถ้าเธอเป็นนางฟ้านะเธอต้องเป็นนางฟ้าที่ตกมาจากสวรรค์ลงมาทะเลแน่ๆเลย
ฟ้าสักผ้า
นี่ตีหัวฉันทำไมเนี่ยฮะ
ถ้าฉันยังไม่พบศพยายฟ้าก็แสดงว่ายายฟ้าน้องสาวฉันยังไม่ตาย
ส่งฟ้าระดามาให้ฉันส่วนแก
ตราบใดที่สายชนยังอยู่กับนางฟ้าสายชนจะไม่มีวันยอมให้ใครพานางฟ้าไปเด็ดขาด
เพียงเธอจับมือฉัน
สายชนได้ยินเสียงหัวใจของนางฟ้าไหม สายชนเป็นคนเดียวที่จะได้เป็นเจ้าของหัวใจของนางฟ้า
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสง
นางฟ้ารักสายชลนะ รักมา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 กที่สุด
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ครับ
พี่ดาจัดหนักเลยนะคะงานนี้นะคะพี่ดากับพี่แอลนะคะโอ้โหหมากของเธอก็ได้แค่หอมหน้าผากดู Nadech เขาสิ เฮ้ยอยากจะทำภาพนั้นซ้ำจริงๆเลย เฮ้ยขนลุกอะเป็นการดูละครแล้วขนลุกอะ ตอนเล่นขนลุกไหม
ก็อินไปตามบทบ้างครับผม
เหรอ
ไม่ นั่นคือการแสดงที่ดีไง คือการอินไปตามบทไง
เหรอเหรอ
อ่า
รักเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
รักเขาจริงๆเหรอ
ในฐานะของสายชนกับนางฟ้า ซึ่งเป็นชื่อของตัวละครตัวนั้นเอง
เอ้ย
อ่า ครับ
บรรยากาศมันไม่พาไปเหรอแบบว่าอุ้ยคุณไปถ่ายทะลงทะเลวิวสวยมันไม่แบบตายละหันไปฟ้าน้ำและญาญ่าอย่างเงี้ย
<laughs>
มันไม่อินเลยเหรอ
ก็เฉยๆครับ เจอหน้ากันบ่อยนะครับผม
จริงเหรอได้แต่ในละครคุณต้องเอะอะถอดเสื้อเอะอะถอดเสื้อตลอดเงี้ย
ครับ คือด้วยความที่ว่าเป็นเป็นเหมือนวิถีชีวิตชาวเกาะ โดยตัวสายชนเองก็เป็นเหมือนกับเป็นชาวประมง
อ่า
ก็คือวันๆก็ออกไปหาปลาอย่างนี้
เฮ้ย ชาวประมงมีหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่ามีสิครับผม
อยู่แถวไหนอะ
ที่เกาะมินครับ
เกาะมิน
เกาะเกาะมินคือชื่อของเกาะที่สายชนอยู่
โอ้โหตายแล้วไปอยู่ทำไมพ่อคุณแล้วก็เลยต้องถอดเสื้อเป็นด้วยตาม
อ่า
character ของเขา
ใช่ก็จะมีถอดเสื้อบ้างใส่เสื้อบ้างอะไรเงี้ยครับอ่า
อืม
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะได้ดู Nadech ทั้งถอดทั้งใส่ทั้งใส่ทั้งถอดตลอดเวลาแล้วเป็นละครกุ๊กกิ๊กน่ารักกันเลยทีเดียว
เป็นละครที่น่ารักมากครับผมครับก็แสดงให้เห็นถึงความรักที่พระเอกมีต่อนางเอกอืมครับผม
น่ารักมากใช่ไหม อืมตลอดอ่ะ
แหม
นะอุ้ย
<laughs>
ขนลุก